รายการดีต่อใจพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกการพูดคุย วันนี้ผมอาจารย์จุ๊บ และหมอโบเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวที่ทางบ้านส่งเข้ามาปรึกษากันครับ คือเรื่องของความสัมพันธ์ toxic ที่เกิดขึ้นในครอบครัว
อย่างคุณแม่เงี้ยเราปล่อยมือเขาให้เขาได้ไปใช้ในชีวิต อย่างที่เขาอยากทำจริงๆแล้วถ้าวันหนึ่งร่างกายเขาสุขภาพเขาไม่ไหวแล้วเขาจะเป็นยังไงมิ้นก็จะมีผู้ใหญ่รอบข้างเขาก็จะบอกว่าไม่ดีนะลูกมันเนรคุณนะ คือมิ้นเคยโดนขนาดแบบว่านั่งอยู่ด้วยกันไปเยี่ยมญาติญาติผู้ชายถามว่าหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วหรอ
ผมเชื่อว่าในปัจจุบันเนี่ยในฐานะจิตแพทย์เนี่ยคุณหมอโบต้องเจอกับเรื่องราวที่มีความ toxic ในสัมพันธ์ต่างๆปัจจุบันนี้มีเยอะมากไหมครับ
เยอะมากๆค่ะปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในที่ทำงานหรือว่าในครอบครัวเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องที่ทำให้มันบั่นทอนจิตใจมากๆ
ครับผม
มิ้นเคยถามเขาว่าทำไมเธอไม่ลุกขึ้นมาปกป้องเราบ้างมิ้นไม่ได้สนใจเขาว่าถ้าวันหนึ่งเขาลุกขึ้นมาปกป้องมิ้นแล้วผลมันจะออกมายังไงมิ้นแค่อยากให้เขาลุกขึ้นมา พูดบ้าง
วันนี้เจ้าของเรื่องที่ส่งเข้ามาก็มาอยู่กับเราแล้วนะครับเราไปลองฟังกันครับว่าความสัมพันธ์ toxic ที่เขาเจอเป็นยังไงและส่งผลกระทบยังไงบ้าง วันนี้เนี่ยเราก็มีเสียงรับเชิญใช้คำว่าเสียงรับเชิญแล้วกันนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ในวันนี้จะเป็นเรื่องของการที่ toxic เกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวสวัสดีครับคุณมิ้นครับ
มิ้นขอสวัสดีหมอโบแล้วก็สวัสดีอาจารย์จุ๊บนะคะวันนี้มิ้นก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับชีวิตตัวเองในสมัยเด็กๆจนส่งผลถึงปัจจุบันนี้ ค่ะถ้าถามว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตมิ้นอะไรพาให้มิ้นมาอยู่จุดนี้มันคือการที่มิ้นใช้ชีวิตบนความคาดหวัง และการถูกด้อยค่าจากคนอื่น บวกกับมิ้นนะคะมีพี่น้องทั้งหมด3คน มิ้นเป็นลูกคนโตและเป็นผู้หญิงคนเดียว แม่ก็จะมีความคาดหวังว่าเธอเป็นลูกคนโตเธอต้องดูแลน้องให้ได้
อืม
ซึ่งแม่ลืมคิดไปว่าวันหนึ่งน้องก็ต้องเติบโต คำพูดที่แม่จะพูดใส่หูเราทุกวันคือ น้องยังเด็กเดี๋ยวน้องก็คิดได้ มิ้นจะโตมากับสิ่งเหล่านี้ค่ะจนเรารู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเราต้องคอยแบบดูแลรับผิดชอบน้อง เมื่อวันหนึ่งน้องออกนอกลู่นอกทางใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคำสั่งแม่ต้องปฏิบัติตามนะ เราก็ดูแลแม่เรียนโรงเรียนเดียวกันโตมาด้วยกัน แต่กลายเป็นแบบสิ่งที่เราพยายามดูแลน้องอะค่ะมันผิด แม่ไม่พอใจที่เราดุน้องไม่พอใจที่เราตำหนิน้องซึ่งเราก็รู้สึกแบบเอ๊ะเราแค่สั่งสอนน้องเราเองนะ ทีนี้ก็โอเคไม่เป็นไรอะไรที่มันไม่ดีเราก็เก็บมันเอาไว้ก่อน พยายามเดินหน้าขับเคลื่อนชีวิตตัวเอง แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งอะค่ะคุณแม่ก็บอกว่า เนี่ย ฉันหาเงินไม่ทันแล้วนะ กำลังอยู่มหาลัยปีหนึ่งมิ้นต้องเสียสละลาออก
อืม
เพื่อที่จะเอาเงินค่าเทอมตัวเองอะค่ะมาให้น้องอีก2คนเรียนแต่มิ้นโชคดีค่ะ ด้วยความที่พอเราเลือกเรียนสายงานนี้ใช่ไหมคะมิ้นก็ มีโอกาสค่ะได้ไปเผยแพร่วัฒนธรรมต่างประเทศ ไป1ครั้งมิ้นได้ค่าเทอมฟรี1เทอมค่ะมันเลยทำให้มิ้นเนี่ยเติบโตมาได้จนเป็นมิ้นอยู่ทุกวันนี้มิ้นเรียนจบได้เพราะว่าความพยายามของตัวเองเลยเกิดความคิดนึงขึ้นมาว่า
อืม
โอเคนะเราเห็นตัวอย่างแบบอย่างของพ่อแม่ละ ฉันจะอยู่ในร่องในรอย จะพยายามใช้ชีวิตที่ดีค่ะเพื่อที่วันหนึ่งเราจะมีครอบครัวที่ดีมีสามีที่ดีและมีลูกที่ดีก็พยายามใช้ชีวิตมาเรื่อยๆค่ะจนได้มาคบกับแฟนโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าการที่เราก้าวเท้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เราถูกเพ่งเล็งแล้วว่า เธอไม่เหมาะสมกับผู้ชายคนนี้นะ คือมิ้นเคยโดนขนาดที่แบบว่าเราไปนั่งกินโต๊ะจีนอยู่ด้วยกันค่ะแล้วก็มีการแนะนำทาบทามกันทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าเราอ่ะเป็นแฟนของผู้ชายคนเนี้ย แต่เขาแนะนำแฟนเรากับผู้หญิงคนอื่นนะคะ ด้วยสถานะที่เขามองว่าเอ้ยมันเท่าเทียมกันนะมันเหมาะสมกันนะ เราก็เอ๊ะแล้วว่าหรือหัวโขนเรามันไม่สวย
อืม
สุดท้ายแล้วมินเข้าใจค่ะมุมมองคนเรามันไม่เหมือนกัน ก็ถามแฟนว่าเธอโอเคไหม ถ้าเราโอเคเราก็จับมือไปด้วยกันแต่อย่างที่บอกอะค่ะสถานะทางสังคมมันแตกต่าง มันก็จะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองอะนะคะที่ค่าใช้จ่ายของฝั่งชาย เขาไม่สามารถจัดการหรือ ไม่พอในแต่ละเดือนเขาก็จะเอ๊ะละว่าเงินไปไหนหมด
อืม
สุดท้ายแล้วเหมือนมิ้นก็จะโดนประโยคเดิมๆว่าเอามาหมดกับมิ้นหรือเปล่า
อืม
ทั้งๆที่จริงๆมิ้นมีงาน มิ้นดูแลตัวเองได้มิ้นรับผิดชอบได้และในบางเดือนอะเราต้องช่วยเขาด้วยซ้ำแต่เรารู้สึกแบบว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเอามาพูดเพราะอย่างที่มิ้นบอกอะค่ะถ้าเราตัดสินใจจะจับมือกันไปแล้วเราก็ ต้องช่วยกันไม่มีว่าของฉันหรือของเธอแต่ว่า มันก็แย่นะคะ
พูดถึงตรงนี้มันเหมือนรู้สึกสะเทือนใจถูกไหมคะ ฟังดูน้ำเสียงเหมือนกับว่าเรา เสียใจท้อใจเนาะ
มันเหนื่อยมากเลยค่ะ
อืมค่ะ
มันเคยมีเคสหนึ่งค่ะตัวมิ้นเองอะอยู่ญี่ปุ่น มิ้นส่งเงินกลับมาให้แม่เพื่อที่จะให้เอาเข้าเก็บไว้เป็นเงินเก็บเราอะค่ะ แต่เขามีความจำเป็นที่เขาบอกว่าเนี่ยเขาต้องบวชนะพ่อแม่จะให้บวช เขาเลยยืมเงินมิ้นก้อนนั้นอะไปก่อน
อืม อืม
มิ้นเลยบอกว่ารอมิ้นกลับไทยอีกไม่ได้หรออีกนิดเดียวเองมิ้นจะกลับไทยแล้วคือเรารู้สึกแบบเราก็อยากไปร่วมงานบวชใช่ไหมคะ รอไม่ได้ค่ะ
อืม
แต่เอาเงินมิ้นไปใช้ก็ไม่ว่านะคะยืมก็คืนก็ถูกต้องแต่รอบตัวอีกค่ะก็จะบอกว่าใช่หรอเอาเงินมิ้นไปจริงหรอมิ้นเนี่ยน่าจะมีปัญญาหามาจากไหนอะไรแบบเนี้ยคือมิ้นโดนอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
คือคำพูดเหล่านี้เนี่ยถูกพูดใส่หน้าเราเลยเหรอครับหรือว่าได้ยินมาจาก
ใช่ค่ะ
เราทราบ
ไหน
เขา
มายังไงคะ
เออ
พูดใส่หน้าเราเลยค่ะ
อืม
อาจารย์คือมิ้นเคยโดนขนาดแบบว่านั่งอยู่ด้วยกันไปเยี่ยมญาติญาติผู้ชายถามว่าหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้วหรอ
โอ้โฮ
อืม
อื้อฮือ
แล้วเรา
ก็ได้แต่นั่งยิ้มค่ะยิ้มอย่างเดียวค่ะมิ้นเคยถามเขาว่าทำไมเธอไม่ลุกขึ้นมาปกป้องเราบ้าง
โต้ตอบยังไงคะ อา
อืม
เขาบอกว่ายิ่งพูดเรื่องยิ่งบานปลาย
อืม
อืม
อย่างกรณีเนี่ยมิ้นก็เข้าใจว่า เขาก็อาจจะเลือกวิธีที่เซฟเราที่สุดแล้ว แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ถามเราเลยว่าเราไม่ได้อยากเลือกวิธีที่ดีที่สุดเราแค่อยากให้เขาแสดงอะไรออกมาก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอุ่นใจ
อืม อืม
มิ้นไม่ได้สนใจค่ะว่าถ้าวันหนึ่งเขาลุกขึ้นมาปกป้องมิ้นแล้วผลมันจะออกมายังไง มิ้นแค่อยากให้เขาลุกขึ้นมา พูดบ้าง
ความต้องการของเราก็คืออยากให้มีคนลุกขึ้นมาปกป้องเรา
ใช่
ต่อสู้เพื่อเรา
ใช่เพราะอย่างที่มิ้นบอกอะค่ะเรามีบทเรียนจากคุณพ่อคุณแม่
เวลาที่เราโดนรังแก
เราเลยค่อนข้างคาดหวังกับชีวิตคู่
อืม
ค่ะค่ะอืมฟังดูก็ นะคะน่าเห็นใจมากๆค่ะ
หนักอยู่ครับ
อันนี้มิ้นต้องแจ้งก่อนนะคะว่าจริงๆก่อนหน้าเนี่ยมิ้นเคยกินยารักษาตัวเอง
อืม
กลายเป็นคนรอบข้างอาจจะชอบปลอบแล้วด้วยคำพูดที่ว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เอง move on สิแต่มันเป็นเรื่องที่มิ้นไม่เคยเปิดเผยกับใครไงคะ
อืม
ในภาพที่คนรอบข้างมองเขาจะมองว่าครอบครัวมิ้นอบอุ่นนะ
อืม
ครอบครัวมิ้นสมบูรณ์ออกเพราะมิ้นอะแค่แสดงออกมาให้เขาเห็นแบบนั้น
อืม อืม
คำพูดคนรอบข้างคำปลอบใจ
อืม
มันเลยเป็นการแบบทำร้ายมิ้น
ค่ะ
ได้เคยคุยกับตัวแฟนไหมครับว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการหรือบอกความต้องการของเรา
บอกค่ะ
อืม
มิ้นบอกตลอดค่ะ เพราะว่านิสัยส่วนตัวมิ้นเป็นคนค่อนข้างชัดเจนค่ะ
อืม แต่บอกแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมรูปแบบเดิมถึงแม้เราจะบอกว่าการต่อสู้เพื่อเราเนี่ยเราไม่ได้หวังผลนะแต่เราอยากให้เห็นคนขึ้นมาปกป้องเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเดิมค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะฟังดูเหมือนมันมีความผิดหวังซ้ำๆเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความคาดหวังจากคนอื่นมากๆเลยคือคุณมิ้นก็ทุกข์มากจากผู้คนรอบข้างเนาะ ค่ะนี่หมอถามงี้ได้ไหมคะถ้าให้เรากลับมาตั้งหลักของตัวเองคนเดียวนะโดยที่ไม่ได้ต้องนึกถึงคุณแม่ไม่ได้ต้องนึกถึงญาติๆของสามีความเห็นเขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ตัวคุณมิ้นเองคนเดียว ณปัจจุบันนี้ เราอยากใช้ชีวิตแบบไหนเราอยากให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรเราอยากทำอะไรคะ
ต้องบอก คุณหมอโบกับอาจารย์จุ๊บแบบนี้นะคะณปัจจุบันนี้จริงๆมิ้นมีลูกหนึ่งคนค่ะ
อืม
ถ้าถามว่าความต้องการมิ้นตอนนี้คือยังไงมิ้นอยากใช้ชีวิตเรียบง่ายกับลูกค่ะแค่มีค่าใช้จ่ายพอดูแลตัวเองดูแลลูกส่งลูกไปถึงเป้าหมายที่ควรจะเป็นแค่นั้นพอแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหมอถามตรงนี้เนาะถ้าเราโฟกัสที่สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเราตอนนี้คือเรากับลูกใช่ไหมคะเราอยากเป็นแม่แบบไหนคะแล้วเราอยากให้ลูกได้รับคุณค่าเรื่องอะไรไป จากครอบครัวของเรา
มิ้นอยากเป็นแม่ที่เข้าใจลูกค่ะ
อือฮึ
ไม่อยากเป็นแม่ที่คาดหวังในตัวลูกไม่อยากเป็นแม่ที่ไปชี้ทางให้ลูก
อืม
มิ้นอยากจะ support ในทุกๆทางที่ลูกอยากจะเป็นขอแค่ว่าสิ่งที่เขาทำตรงนั้นน่ะต้องไม่เดือดร้อนตัวเองแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นค่ะ
อืม
สามารถดูแลตัวเองได้ในอนาคตเท่านั้นมิ้นก็พอใจแล้วค่ะ
อืมค่ะแล้วดูเหมือนตอนนี้คุณมินก็กำลังทำมันอยู่ในทุกๆวันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อาค่ะชื่นชม
ครับ
คุณมินมากนะเพราะว่าผ่านเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสมาก
ครับ
ไม่ง่ายเลยค่ะถ้าเราจะเติบโตมาในครอบครัวที่มีความคาดหวังสูง
อืม ครับ
เนาะแล้วก็บางคนบอกให้ move on ง่ายๆหรือบอกให้ตัดเลยมันไม่ง่ายแบบนั้นค่ะเพราะว่าครอบครัว
อืม ครับ ครับผม
มีประวัติศาสตร์ด้วยกัน มีความผูกพันแม้ว่าเราจะรู้สึกว่ามันมีข้อจำกัดนะแต่ไม่ง่ายนะที่จะขีดตรงนี้ได้
อืม ครับ ผม อยากถามคุณมิ้นนิดหนึ่งเนื่องจากว่า ฟังแล้วเนี่ยคุณมิ้นบอกว่าตัดทุกอย่างแล้วล่ะแต่จริงๆอ่ะถ้าความรู้สึกมันตัดได้ง่ายขนาดนั้นเนี่ย เราคงไม่ต้องมานั่งคุยกันตรงนี้ ผมคิดว่าคุณมิ้นยังมีปมอะไรอยู่ในใจ
อืมค่ะ
เลยส่งเรื่องราวของคุณมิ้นเนี่ยเข้ามา อยากที่จะมาพูดคุยกันผมถามง่ายๆตรงไปตรงมาเลยว่า
ได้ค่ะ
คุณมิ้นอยากให้เราช่วยอะไรบ้าง
อืม ยังไงยังติดค้างอะไรเนาะอืม
ยังติดค้างอะไรที่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่จนทุกวันนี้
ตอนนี้นะคะถ้าถามว่าในความไม่สบายใจของมิ้นอย่างที่อาจารย์จุ๊บพูดอะค่ะสุดท้ายแม่ก็คือแม่ ผู้ชายถ้าพูดง่ายๆก็คือสามีที่เราตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกันแล้วอะค่ะ ลึกๆแล้วมันก็ยังมีความผูกพันและความที่ เรายังรู้สึกเป็นกังวลว่าแล้วถ้าวันหนึ่งอย่างคุณแม่เงี้ยเราปล่อยมือเขาให้เขาได้ไปใช้ในชีวิต อย่างที่เขาอยากทำจริงๆแล้วถ้าวันหนึ่งร่างกายเขาสุขภาพเขาไม่ไหวแล้วเขาจะเป็นยังไง เพราะเขาค่อนข้างยึดติดกับน้องชายมิ้นคนกลางมากเลยค่ะ
อืม
มันรู้สึกมิ้นยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้แต่พอถึงครั้นที่แบบ เคยโมโหแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้อันนี้มิ้นยอมรับ ก็เคยแบบ งั้นก็ออกไปเลยอยากไปอยู่ไหนก็ไปอยู่เลยก็กลายเป็นแบบมิ้นก็จะมีผู้ใหญ่รอบข้างเขาก็จะบอกว่าไม่ดีนะลูกมันเนรคุณนะ
อืม
แต่ในทางกลับกันนะคะ หลายคนบอกให้มิ้น move on แล้วมิ้นจะ move ยังไงคะ
อืม
อืม
แล้วถ้ามิ้นโต้ตอบแม่ มิ้นบาปอีกนะไม่ดีนะชีวิตเธอจะไม่เจริญรุ่งเรืองนะแล้วมิ้นควรต้องทำยังไงคะ
อืม อืม
ค่ะ
เอาตรงนี้ก่อนเลยเอาความสัมพันธ์กับแม่ก่อนเลยดีกว่าว่าอย่างนี้คุณหมอมีคำแนะนำยังไงให้กับคุณมินบ้างครับ
ฟังดูความสัมพันธ์กับแม่ ค่ะ ค่ะอาจจะอยากถามคุณมิ้นด้วยว่าความขัดแย้งกับคุณแม่เนี่ยมันเป็นประเด็นยังไงคะฟังดูเหมือนเขาไม่ได้มาคาดหวังเราเยอะขนาดนั้นแล้วถูกไหมคะ เราคาดหวังเขาไหมคะหรือว่ามันเกิดความขัดแย้งยังไง
น้องชายคนกลางพอเริ่มโตมาน้องยังสร้างปัญหาให้แม่ไม่จบเลยค่ะ
อา
อืม
เขาไม่สามารถดูแลตัวเองได้เขาไม่มีอาชีพเขาไม่มีรายรับแม้กระทั่งตัวเขาเองอะค่ะเขายังไม่สามารถดูแลตัวเองได้แต่เหมือนแม่อะเป็นห่วงอยากจะไปดูแลเขาไป
อืม อืม
support เขาแล้วเขาก็เริ่มโกหกค่ะ
ค่ะ
อืม
โดยที่คิดว่าเราไม่รู้แต่มิ้นก็เลือกที่จะตัดปัญหาด้วยการแบบเอาหูไปนาวตาไปไล่แล้วเราก็ปิดหูไปข้างแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สุดท้ายเหมือนเขาก็ยังมีความคิดเดิมๆว่าเขาอยากไปอยู่ตรงนั้น
อืมหมายถึงคุณแม่อยากไปช่วย
ใช่
อืม
น้อง
ใช่แต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ไปเพราะถ้าไป
ค่ะ อ๋อ
เรามองออกว่ามันจะต้องกระทบกลับมาถึงเราอะ
อืม
ค่ะ
รุนแรงขึ้นกว่าเดิม
กลายเป็นว่าแม่ไปช่วยน้องแล้วเราต้องตามไปช่วยแม่
ใช่
อย่างนั้นเนาะ
อืม
ใช
ค่ะ
่
อ๋อค่ะแต่ตอนนี้คุณมิ้นก็ตัดใจได้แล้วว่าจริงๆคือแม่ไม่ได้มาคาดหวังให้เราไปช่วยน้องแล้ว
ใช่
อืม
จริงๆตอนนี้ปัญหาเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นความคาดหวังของตัวคุณมิ้นเองด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าเราก็ปล่อยคุณแม่ไม่ได้เหมือนที่คุณแม่ปล่อยน้องไม่ได้
ใช่ค่ะ
อย่างนี้มีคำแนะนำไหมครับคุณหมอ
ค่ะทีนี้คุณมิ้นมีคุณค่าเรื่องลูกเนาะว่าเราอยากที่จะเข้าใจเขาใช่ไหมคะไม่บังคับไม่คาดหวังให้เขาเป็นอย่างที่เป็นเนาะ
อืม อืม
คุณค่าตรงนี้เราอยากใช้กับคุณแม่ด้วยไหมคะไม่คาดหวังให้เขาเป็น ในแบบที่เราอยากให้เป็นแม้ว่าเราจะไม่เห็นด้วย
จริงๆเรื่องความคาดหวังอะมิ้นเคยพูดกับตัวของแม่มิ้นไปแล้วว่า ถ้าเขาอยากจะทำยังไงอะ มิ้นไม่ได้อยากห้ามแต่สิ่งที่เขากำลังจะทำอะมันเคยเกิดซ้ำๆๆๆในอดีตแล้วว่า
อืม
เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมันก็ไม่พ้นเราอยู่ดีซึ่งตอนเนี้ยมิ้นไม่พร้อมที่จะแบกรับปัญหาพวกนั้นแล้วค่ะ
อืม ค่ะมันเป็นความเป็นห่วงเนาะใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ไหมคะเป็นห่วงแล้วเราก็ไม่สามารถปล่อยให้เขาเดือดร้อนได้กลายเป็นว่าเราจะต้องเดือดร้อนด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะจริงๆจุดนี้เนี่ยค่ะบางทีเราควบคุมคนอื่นไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าคุณแม่ก็เลือกชีวิตของเขาเองเขาก็เป็นห่วงลูกเหมือนอย่างที่คุณมิ้นเป็นห่วงลูกถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไม่สามารถปล่อยลูกคนนี้ได้เลยจริงๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าคุณมิ้นก็ต้องดูแลตัวเองด้วยในขณะเดียวกันเราก็ดูแลแม่ได้นะคะถ้าแม่ไปเดือดร้อนจากการช่วยน้องเราดูแลเขาได้ในแบบที่ตัวเราไม่เดือดร้อน
อืม
ไม่แน่ใจว่าคุณมิ้นหาจุดสมดุลเจอไหมคะ
ตอนนี้
แล้วเราก็เข้าใจแม่ด้วย
ตอนนี้มิ้นตัดความห่วงใยออกมิ้นมานั่งบอกตัวเองว่า จริงๆแล้วอะแม่ไม่ได้มีเราเป็นลูกคนเดียว
อืม
มิ้นลืมน้องคนสุดท้องไปได้ยังไง
อืม
อือฮึ
ถึงน้องคนเนี้ยจะไม่ได้แบบดีมากมายหมายถึงในหน้าที่การงานแต่ว่าเขาไม่เคยสร้างปัญหา เขาไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้
อือฮึ
ก็หันหน้าพูดคุยกับน้องคนเล็กค่ะ
อืม
ค่ะ
ในส่วนที่เราเป็นลูกคนโตเรา จะดูแลแม่ให้ก่อน
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราสองคนต้องช่วยกันนะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
แม่ก็ไม่ได้มีเราเป็นลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อา ค่ะ
อืม
จริงๆพอฟังคุณมิ้นมาเนี่ยคุณค่าสำคัญที่คุณมิ้นให้เนี่ยคือเรื่องความมั่นคงปลอดภัยของคุณแม่ด้วยของคนในครอบครัวเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของความห่วงใยการดูแลกันและกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยเวลาที่เรามีเป้าหมายบางอย่างว่าเราจะต้องดูแลแม่ให้ได้ให้แม่ปลอดภัยให้ได้บางครั้งเราทำไม่ได้
อืม
เพราะมันมีปัจจัยอื่นเช่นมีน้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็น้องก็ใช้ชีวิตในแบบที่น้องจะใช้
ค่ะ
แม่ก็อยากจะใช้ชีวิตในแบบของที่แม่อยากจะใช้ถูกไหม
เนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยไม่สามารถทำให้แม่ปลอดภัยได้ เหมือนที่ถ้าแม่เขาดูแลลูกเนี่ยแม่ก็ไม่สามารถมั่นใจได้ว่าลูกจะปลอดภัย ถึงจุดหนึ่งคุณมินก็ต้องปล่อยลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้เขาออกไปใช้ชีวิตเราก็ไม่มั่นใจว่าลูกจะปลอดภัยแต่เราสามารถทำอะไรเล็กๆในแต่ละวันเพื่อให้โอเคฉันได้ดูแลความปลอดภัยของแม่แล้วนะฉันได้แสดงความห่วงใยกับแม่แล้วนะเช่นเราก็เตือนเขาได้นะแม่มิ้นเป็นห่วงแม่ตรงนี้นะแม่เช็คตรงนี้หรือยัง แม่มิ้นช่วยได้เท่านี้นะ
คือเราโฟกัสที่กระบวนการที่เราพยายามช่วยเขาว่าเราได้ทำเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้แล้ว
ใช่ ใช่
แล้วก็เราทำก้าวเล็กๆทุกๆวันของเราไปเรื่อยๆอย่างนั้นใช่ไหม
เราไป save เขาตลอดก็ได้เหมือนที่จริงๆแม่ก็ต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยน้อง
ครับ อืมอืม
จริงๆมันเป็นบทเรียนของครอบครัวเราทางครอบครัวด้วยซ้ำ
อืม อืม
ที่จะอนุญาตให้คนคนหนึ่งได้รับผิดชอบชีวิตตัวเอง
อืม
เจ็บเรียนรู้ปรับปรุงแก้ไข
อืม ถ้าอย่างนี้คุณหมอมีอะไรที่จะทำให้คุณมิ้นลองเอากลับไปเป็นแบบฝึกหัดหรือเป็นอะไรที่เอาไปใช้ในชีวิตทุกๆวันประจำวันที่จะทำให้
ค่ะ
รู้สึกดีขึ้นในตัวเองมากกว่านี้มีคำแนะนำอะไรไหมครับ
ค่ะ ในทุกๆเช้าตื่นมาอยากให้คุณมิ้นส่องกระจก แล้วบอกคนในกระจกว่า โอ้ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ผ่านมาได้สู้มาได้ขนาดนี้ ขอบคุณที่เธอไม่เคยทิ้งเราไปไหนขอบคุณที่เธอไม่เคยเสียความเป็นตัวเอง ขอบคุณที่เธอยังมีความตั้งใจดีๆให้ลูกให้แม่ แล้วก็ให้ครอบครัวของสามีด้วยซ้ำ ขอบคุณ ขอโทษขอโทษนะที่ผ่านมาถ้าเกิดเราจะไม่ได้ดูแลเธอหรือเราเอาเปรียบเธอเราเลือกคนอื่นมากกว่าเธอ ขอโทษขอบคุณแล้วก็เรารักเธอนะ ในทุกๆวันก่อนนอนก็บอกว่าโอ้วันนี้ดีจังเลยที่ ฉันยังสุขภาพแข็งแรงวันนี้ดีจังเลยที่ลูกฉันยังแข็งแรงใช่ไหมดีจังเลยที่วันนี้ยังมีงานทำ
ครับ
ขอบคุณในทุกๆเรื่องที่ดีของคุณมิ้น
ค่ะ
ก็ขอบคุณที่มาพูดคุยกับเราวันนี้เพราะว่าเป็นเรื่องที่ส่วนตัวมากแล้วก็มันก็ลึกซึ้งเนาะสะเทือนใจของเขาเนาะ
มาแชร์ ครับทีนี้หลายๆคนเนี่ย พบ รู้แล้วล่ะว่าตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่ toxic อยากจะเอาตัวเองออกมาแต่ในขณะเดียวกันมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่
ค่ะ
toxic
ค่ะ
เราจะมีวิธีการสังเกตตัวเองยังไงบ้างครับที่จะรู้ว่าเฮ้ยความสัมพันธ์อันนี้มันกำลังทำร้ายเราอยู่นะ
ค่ะจริงๆตรงนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะเติบโตมาในบรรยากาศหรือว่าในครอบครัวที่มันอาจจะไม่เอื้อให้เราได้เติบโตเนาะหรือว่าเข้มแข็งทางใจเนี่ยบางทีเราอาจจะคุ้นชินกับสภาวะเหล่านี้ที่มันเป็นพิษนะแต่เราคุ้นชิน
ครับ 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 แต่เราไม่รู้ตัวใช่ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วพอเราเริ่มโตขึ้นมานี่หมอเชื่อว่าทุกคนรับรู้ได้
ครับผม
ว่าภายในเราความรู้สึกพลังงานข้างในของเราเป็นยังไงหมอยกตัวอย่างเปรียบเทียบกับต้นไม้เนาะ
ครับ
ถึงมันพูดไม่ได้เราก็รู้ว่าสุขภาพต้นไม้ต้นนี้มันดีหรือไม่ดีถูกไหมคะใบมันเหี่ยวมัน
เป็นยังไงอืม อืมอืม
เหลืองมันแห้งเนี่ยจริงๆแปลว่าสุขภาวะมันไม่ดีเนาะ
ครับ
ตัวเราก็เหมือนกันค่ะมนุษย์เราเนี่ยเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ในแต่ละวันถ้าเรารู้สึกว่ามันเหี่ยวแห้งไม่มีพลังงานเนาะไม่สดใส
ครับ
ไม่รู้สึกว่าลุกขึ้นมาอยากจะไปทำอะไรที่มันมีความสุข
ครับ
สายตาเราไม่มีประกายอ่ะอย่างนั้นอ่ะแปลว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ในโหมดมีพลังมีชีวิตชีวาเต็มที่
ครับ อืมอืม
มันแข็งแรงแหละมันไม่ได้ป่วยแต่มันไม่มีชีวิตชีวา
ครับ
หมอเชื่อว่าเรื่องนี้หลายๆท่านที่ได้ฟังเนี่ย จะได้ประโยชน์
ครับ
มากๆเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณคุณมิ้นนะครับที่แชร์ประสบการณ์ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ เซนซิทีฟแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัวของคุณมิ้นมากๆแต่การมาแชร์อย่างเงี้ยมันทำให้คุณหมอได้พูดถึงมุมมองของแพทย์ว่าเราควรจะทำยังไง
อันนี้มิ้นขอพูดจากใจเลยนะคะ มิ้นมีเพื่อนสนิทคนนึงคือมิ้นเคยพูดกับเขาเสมอว่าหากมีโอกาสวันหนึ่งมิ้นอยากมาแชร์เรื่องราวของมิ้นให้หลายๆคนได้รู้มันคือความตั้งใจของมิ้น มิ้นอยากให้ทุกคนรู้ว่า คนที่มาอยู่จุดเนี่ยค่ะ อย่างมิ้นเองที่กินยารักษาตัวเองอยู่ พวกเราไม่ได้อ่อนแอค่ะ ดังนั้นเนี่ย คำพูดของคุณหมอจะทำให้มิ้นเข้มแข็งมากขึ้นไปอีกค่ะ ก็ขอขอบคุณรายการดีต่อใจมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ไปมองดูฟ้า
เป็นส่วนหนึ่งของกำลังใจนะครับที่ส่งให้คุณมิ้นเรากล้าพูดเลยครับผ่านมาถึงตรงนี้ไม่ใช่คนอ่อนแอครับไม่ใช่คนอ่อนแอจริงๆ
ที่ช่วยส่องแสงนำใจ แม้อาจต้องหลงทาง แม้อาจต้อง ล้มบ้างแต่เธอจะเดินไม่เหงาเดียวดาย
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน